กราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะคะ ช่วงนี้เราเองก็ได้มีเวลาอ่านมังงะค่อนข้างเยอะขึ้นเนาะ จริงๆว่าอย่าเรียกว่ามากขึ้นเลย เรียกว่าให้เวลาแล้วกัน ปกติเนี่ยอ่านวันหนึ่งนะคะ จะได้ประมาณเล่มหนึ่งก็หรูแล้วนะ เอาจริงๆ เดี๋ยวนี้ก็จะพยายามเริ่มอ่านแบบสองสามเล่มต่อวันแบบไม่ซ้ำเรื่องอะนะ เพื่อที่จะเคลียร์มังงะที่ฉันดองไว้เนี่ย ที่ฉันดองไว้คือมันเยอะมาก แต่ว่าเอาจริงอะเราก็ไม่ได้อ่านทุกวันหรอกนะคะทุกคน บางวันเราก็ไม่ได้อ่าน เพราะว่าเออมันก็ต้องพักบ้างเนาะ สมองจะแตกแล้วนะบางที ช่วงนี้ก็จะพยายามนะคะ เอามังงะที่เราดองไว้หรือว่าเรื่องใหม่ๆที่น่าสนใจเนี่ยมารีวิวให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ เรื่องที่เราจะมารีวิววันนี้เนี่ยก็คือโลกยุคใหม่ของฉันกับเธอ ชื่อภาษาอังกฤษนะคะก็คือ new normal ค่ะทุกคน ในช่วงที่ดังโงเขา แอล ซี มาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นที่พูดถึงค่อนข้างพอสมควรแล้วกัน คนกดไลค์โพสต์นั้นก็ค่อนข้างเยอะอยู่ประมาณพันกว่าคนใช่ไหมแบบในคอมเมนต์น่ะเนาะก็จะแบบเฮ้ยเฮ้ยดังโงได้ดีใจดีใจอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ก็คือดังโงเขาค่อนข้างทำรูปเล่มดีแบบดีจริงๆอ่ะเป็นเก้าสิบบาทที่คุ้มมากๆนะไม่รู้ว่าสำนักพิมพ์ใหม่แล้วแบบทำราคาเก้าสิบบาทมันมันจะได้กำไรเยอะไหมแต่ก็อยากให้คงราคานี้นะเอาจริงๆเพราะว่าคนซื้อก็แทบจะไม่มีตังค์อยู่แล้วคนขายก็แบบอืมเข้าใจเหมือนกันเนาะคนซื้อคนขายตอนนี้ณปัจจุบันก็แบบลำบากทั้งคู่อะเอาจริงๆซึ่งยิ่งถ้าเป็นเรื่องที่เราชอบมากๆอะเรารู้สึกว่ามันจะแบบคุ้มสุดๆเลยอย่างเช่นเรื่องนี้คือเราชอบมากเหมือนกันทุกคนเราเลยอยากจะทำรีวิวไงคือแบบเราค่อนข้างชอบนะมาเดี๋ยวเรามารีวิวรูปเล่มกันก่อนเลยนะคะอย่างเล่มหนึ่งเนาะตัวปกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเล่มนี้ได้เนี่ยแทบจะเป็นสีขาวหมดเลยเนาะดูดิสันก็สีขาวนะคะเล่มสองก็เหมือนกันนี่นะเล่มสอง ก็คือแบบสีขาวทั้งเล่มเลยใครที่ชอบมังงะสันสีขาวแล้วว่าก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่โคตรจะน่าสะสมเลยนะคะราคาก็อย่างที่บอกนะคะเก้าสิบบาทส่วนปกด้านในนะคะก็จะเป็นรูปปากของตัวละครเนาะถือว่าเป็น signature ของเรื่องนี้เลยว่ามันเป็นส่วนที่เซ็กซี่นะคะส่วนเล่มสองก็จะเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ อ่าแต่ว่าด้านหลังก็จะเป็นแบบลายตัวละครทรวดทรงองค์เอวของเขานะ ลืมให้ดูของเล่มหนึ่ง สวยมากสวยมากเรารู้สึกว่าค่อนข้างที่จะชอบปกในอยู่นะดูมีอะไรดีอะต่อไปนะคะช่วงที่สองของคลิปนี้นะคะจะเป็นช่วงที่เราเล่าเนื้อเรื่องนะคะแล้วก็ setting ต่างๆเนาะว่าเนื้อเรื่องนี้มันมีอะไรบ้างคือเราจะไม่ได้มาเล่าตอนที่หนึ่งอย่างเดียวเนาะเอาเป็นว่าจะเล่าแบบโดยรวมๆของเรื่องนี้มากกว่ามา setting ของเรื่องนี้นะคะก็จะอยู่ในโลกที่มีโรคระบาดอยู่แล้วเนาะหรือถ้าให้เปรียบเทียบกับโลกปัจจุบันก็คือโควิดนี่แหละแต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยเราจะใช้ชื่อว่า วี ยี่สิบเอ็ด ทำให้การใส่แมสอะไรอย่างเงี้ยเป็นหน้าที่แล้วก็สามัญสำนึกที่ทุกๆคนควรทำค่ะคือมันค่อนข้างที่จะแบบเข้มงวดมากๆอะไรประมาณนั้นนะคะจริงๆเวลาเรากินข้าวกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่จำเป็นจะต้องใส่แมสเนาะหรือว่าจะใส่ผ้าบังนิดๆหน่อยๆก็ได้เอาจริงๆเนี่ยอย่างอันนี้ก็จะใส่ผ้าบังไว้นะคะแต่ว่าถ้าอยู่ข้างนอกอย่างเช่นที่โรงเรียนก็จะใส่แมสกันทุกคนเลยนี่นะคะเออมันเข้มงวดถึงขั้นที่ว่าเวลากินข้าวตอนกลางวันอะคือจะกินข้าวกันในห้องส่วนตัวกันเลยทุกคน ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ถามจริง คือถ้ามาทำในไทยอ่ะ คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมาก เพราะว่าในไทยโรงเรียนรัฐเนี่ย นักเรียนแม่งมีเป็นพันสองพันคน งบประมาณก็เกินแน่นอนค่ะ จะเหลือเหรอ แต่ว่าวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเนี่ยเราค่อนข้างที่จะเข้าใจเพราะว่าโรงเรียนญี่ปุ่นเขาก็จะเรียนกันแบบใกล้ๆบ้านเนาะนักเรียนอะไรเงี้ย ในโรงเรียนคนก็อาจจะไม่ค่อยเยอะถึงขนาดพันคนอะไรอย่างนี้หรอกค่ะทุกคน มันก็ยังคงมีพอสำหรับการทำห้องอาหารอยู่เนาะที่ที่พูดคือไม่ใช่อะไรนะ คือเราสงสัยเฉยๆเหมือนกันว่า เอ๊ะตอนกลางวันแล้วเวลามันกินข้าวอ่ะ มันกินกันยังไงวะ คือ คือถ้าอย่างที่ไทยใช่ไหมคะ คนไทยก็จะชินกับการแบบนั่งกินข้าวเม้าท์มอยกันบนโต๊ะในโรงอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะ ถูกปะถูกปะที่ไทยก็เป็นอย่างนั้น อืมนะทำไมกันนะทำไมทำไมทำไมเราต้องมาจริงจังอะไรกับเรื่องขนาดนี้ด้วยอะกลับมากลับมานะคะ กลับมาเล่าเรื่องของเราต่อเนาะ ด้วยความที่พวกเขาเนี่ยใส่แมสกันแทบจะตลอดเวลาเนี่ยมันเลยทำให้เราไม่สามารถเห็นใบหน้า หรือว่าเห็นปากของกันและกันได้อย่างแบบชัดเจนเลยจริงๆนะ ซึ่งอาจารย์ผู้แต่งเนี่ยก็เลยเอาจุดนี้นะคะ มาเป็นแบบกิมมิคของเรื่องว่าปากเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนแบบเป็นของลับของหวง เป็นส่วนที่แบบใครได้เห็นแล้วก็จะรู้สึกตื่นเต้น หรือว่าต้องให้คนสำคัญเห็นเท่านั้นอะไรประมาณนั้นนะคะ อย่างยกตัวอย่างก็จะเป็นแบบอันนี้เป็นรูปบนนิตยสารเนาะ คือรูปนี้เขาก็จะไม่ได้ขายแบบว่านางแบบใส่บิกินี่อะไรนะ แต่ว่าจะเป็นการขายแบบอุ๊ยให้เห็นปากแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบจางๆนะ เขาก็จะรู้สึกว่าแบบเซ็กซี่หรือว่าตื่นเต้นขึ้นมาเป็นพิเศษอะไรประมาณนั้นนี่คร่าวๆเนาะก็จะเป็น setting ของเรื่องนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มพูดถึงตัวละครในเรื่องกันบ้างดีกว่านะคะอ่ะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะคะพระเอกนะคะที่ชื่อว่าฮาตะคุงนี่คนนี้เลยพระเอกเขาเนี่ยกำลังจะเดินไปเติมขวดน้ำแล้วบังเอิญนะคะ ดันไปเห็นตอนที่นัตสึกินะคะ หรือว่านางเอกเนี่ยกำลังกินน้ำอยู่นั่นเองค่ะทุกคนกินน้ำจากก๊อกแล้วก็คือนั่นแหละ
君の虜にな。
เห็นปากสวยมากทุกคนคือลายเส้นสวยมากนะอาจารย์ ซึ่งเห็นปากจนได้นางเอกก็เลยรู้สึกแบบอายเขินเขินอาย เดินหนีพระเอกไปแล้วก็พูดกับพระเอกว่า วันต่อมานะในวิชาคาบพละเนี่ยนัตสึกิเขาก็ได้ชวนฮาตะคุงเนี่ยไปคุยกันที่ป้ายรถเมล์นะหลังเลิกเรียนเออจังหวะที่ไปมันก็ฝนตกพอดี ระหว่างนั้นนะคะนัตสึกิก็เอ่ยปากถามกับฮาตะคุงว่าเนี่ยปากของฉันเนี่ยมันมันเป็นยังไงบ้างฮาตะคุงก็บอกว่าเฮ้ยมันเหมือนกับคุณนัตสึกิเลยครับ สวยมากๆเหมือนกันยังไงล่ะครับ อืมนัตสึกิก็ถามอีกรอบว่าอยากดูอีกไหมแต่ว่าฉันอะก็ขอดูปากของฮาตะคุงบ้างเอออารมณ์เหมือนว่าจะได้แฟร์ๆกันอะไรอย่างนี้เนาะต่างคนก็ต้องต่างเห็นอะไรอย่างนี้อืมแต่ว่าด้วยความที่คนมันค่อนข้างเยอะพระเอกก็เลยแบบไม่กล้าเนาะแต่ว่านางเอกก็เอาร่มมาบังหยิบร่มจากมือพระเอกเนี่ยแล้วก็เอาร่มมาบังเลย เท่านี้คุณก็ไม่เห็นแล้วไหนเปิดซีคือนางเอกคืออยากจะเห็นให้ได้อะว่างั้นเถอะพระเอกก็ยอมถอดให้ดูนะแล้วก็ อ่า นางเอกก็ถึงกับเข่าทรุดกันเลยทีเดียวนะคะทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยสองคนนี้เขาก็แบบว่าได้สานสัมพันธ์กันอะไรต่างๆนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้คือเป็นหน้าที่แบบเออไอเพื่อนพระเอกมันจินตนาการว่าปากของนัตสึกิจะเป็นยังไง ซึ่งก็โอ้โหต่างกันลิบลับเลยพูดตรงๆนะสองคนนี้เขาก็พัฒนาความสัมพันธ์ค่อยๆสนิทกันเรื่อยๆนะ ซึ่งสำหรับเราเนี่ยในเรื่องนี้มันก็เป็นอะไรที่แบบน่ารักมากๆเลย น่ารักมาก แล้วก็ตัวละครที่ขึ้นปกเล่มสองนะคะ จะเป็นรุ่นน้องในชมรมเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบโดนพระเอกตก อืมพระเอกเขาโชว์เท่ก็แบบโดนตกไปหน่อยอะไรอย่างนี้ตามสไตล์ love com ที่อาจจะแบบมีตัวละครเพิ่มเพื่อมาสร้างสีสันต่างๆนะคะ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะฟังดูเหมือนแบบเฮ้ยไม่มีอะไรใช่ปะแบบก็ love com ทั่วไปอะไรเงี้ย แค่ว่ามันจะมีพล็อตที่แปลกใหม่นะคะ เป็นยุคโควิด ซึ่งเอาจริงๆอ่ะมันก็ใช่ส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของการเมืองเข้ามานิดนึงเนาะ ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่พระเอกกับรุ่นน้องเนี่ยเขาไปเดทกันในสถานที่หนึ่งแต่ว่าก็มีการประท้วงกันเกิดขึ้นให้ยกเลิกการใส่แมสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแต่ละคนที่มาประท้วงก็คือถอดแมสกันทั้งนั้นเลยเนาะ แต่ว่าหลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีหน่วยมาป้องกันเขาเรียกว่าหน่วยอะไรหน่วยควบคุมโรคระบาดมาระงับในส่วนของตรงนี้ไป เพื่อที่จะไม่ให้เกิดการแพร่เชื้อกันมากขึ้นไปกว่านี้อะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็จะมีเล่าในเนื้อหาของช่วงปีก่อนนะคะ ที่จะเกิดโรคระบาดเนาะเดี๋ยวเราให้ดูนี่เป็นช่วงที่แบบโตเกียวในปี สองพันยี่สิบ คือเราค่อนข้างชอบนะในส่วนของตรงนี้ เอ่อจริงๆตัวละครที่เป็นในส่วนของเรื่องการเมืองอะไรเงี้ย มันจะไม่ค่อยเกี่ยวกับตัวละครในเนื้อเรื่องหลักเท่าไหร่ คือมันก็เกี่ยวแหละในส่วนของเรื่องแบบการเมืองหรือหน่วยป้องกันโรคอะไรเงี้ย มันจะดำเนินเนื้อเรื่องโดยคนคนนี้นะคะซาการะมาซาโตะเนาะ ซึ่งก็เป็นคนนี้เนาะที่ปรากฏอยู่ในเล่มหนึ่งคนนี้นะคะ ตัวละครเหมือนจะแบบไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรขนาดนั้นนะทุกคน แต่ว่ามันก็แบบอารมณ์เหมือนเออจักรวาลเดียวกันประมาณนั้นนะคะทุกคนคือยังไงอะเราอธิบายไม่ถูกนะว่ามันยังไงคือมันก็มีความเชื่อมโยง จริงๆก็แนะนำให้ทุกคนลองไปอ่านเองนะเผื่อจะเข้าใจมากขึ้นอะไรอย่างนี้ เราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะอธิบายยังไงดี เพราะตัวละครมันแบบมันมันเกี่ยวกันนิดเดียวจริงๆนะไม่ได้เกี่ยวกันทางแบบสายเลือดหรือเป็นเพื่อนอะไรกันนะ เข้าสู่ช่วงเม้าท์มอยหลังอ่านกันดีกว่านะคะทุกคนคือเรื่องนี้เนี่ยเขาจั่วหัวมาเป็นแบบว่าดราม่าถูกไหมคะทุกคน แล้วก็สำหรับทั่วไป ซึ่งใครที่อ่านเฉพาะเล่มหนึ่งอ่ะก็จะแบบว่ามันดราม่าตรงไหนวะเออซึ่งอยากจะบอกว่าอยากให้ลองอ่านเล่มสองนะมันก็จะมีความแบบดราม่าค่ะแต่ว่าเออความหนักเบาอะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่กับตับของแต่ละคนเนาะว่ามันจะแข็งแรงขนาดไหน <laughs> แต่สำหรับเราก็มันไม่ได้ดราม่าอะไรขนาดนั้นแค่เหมือนเป็นตัวละครใหม่เป็นตัวละครที่ทำให้พระเอกเติบโตขึ้นว่างั้นแล้วกันแล้วก็ความสนุกของเรื่องนี้เนี่ยเราว่ามันเออสนุกมากๆเลยนะสำหรับเราคือเรา enjoy กับการอ่านแบบทั้งสองเล่มมากๆเลยรู้สึกว่ามันอ่านเพลินมากแล้วก็เราชอบในความแปลกใหม่ของพล็อตนะคะจะมีความ relate กับชีวิตของเราอยู่นิดนึงนะแต่ว่าในเนี้ยจะเข้มงวดกว่าเนาะ ซึ่งปัจจุบันที่ญี่ปุ่นก็ออกมาได้ทั้งหมดสามเล่มแล้วนะคะ คิดว่าเล่มสามคงแบบรออีกยาวๆแน่เลยค่ะ คือไม่ใช่อะไรอยากอ่านมากเล่มสองจบได้แบบค้างอ่ะแก เออจบค้างมาก อยากอ่านต่อมากนะ คือถ้าพี่ดังโงเขาสามารถออกเล่มสามได้เท่ากับญี่ปุ่นเลย มันก็จะเป็นอะไรที่ดี ชอบมากๆจริงๆค่ะเรื่องนี้นะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้เนาะ ใครสนใจเรื่องนี้ก็หาซื้อได้นะคะ ตามร้านทั่วไป หรือว่าสั่งซื้อกับทางเว็บดังโงะอะไรได้หมดนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน